โอ้ย ไอ้เต้าเคมีสาธารณะ อยู่กับใครไม่ได้เลย ไปชู้กับเขาไปหมด อะโถเอ้ย
เนี่ยก็เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันอีกแล้ว
ไอ้ช้าง อะไรนะครับ ผมไม่ใช่เต้าเคมีสาธารณะครับ ผมคือเต้าเคมีฟิสิกส์ชีวะสาธารณะครับ เธอมันเต้าชีวะ แต่เราเป็นเต้าชีวิตที่อยากอยู่กับเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เต้ย ตอนที่พี่ไม่ร้องเพลงนี้ทำไมไม่มาวะ ไอ้เต้ยมาปุ๊บเป็น คิมิโนโตะคิโมดินาที่เดเจเดเจโกเดจันเดเจเดเจเดเจเดโกโดจันเดจันเดนาเดเจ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 โกเป็นจุดเดเจเจ
เหมือนตาตวงตวงเลยว่ะ
เออ มันไม่เหมือนคิมิโนโตะเท่าไหร่เนาะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ในณที่แห่งนี้ครับ ตึ๊ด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 โอ้ย วันนี้ ไม่ได้มีเรื่องพิเศษไม่ได้มีเรื่องเซอร์ไพรส์แค่ ปายปายโอริโอและโจทวัชชัยมายืน ในที่แห่งนี้ครับ มีอีก หลายๆโชว์พิเศษในค่ำคืนนี้ที่จะมามอบให้กับทุกคนครับ